ฝนตกด้วยฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ คือคลิปนี้ผมจะมาลอง test damage ของเฮโซกัน เพราะว่า รอบแล้วผมก็สุ่มได้เฮโซมา ผมก็เลยอยากจะมาลอง test ดู อันนี้ปั้นมาแล้วนะ ไม่ใช่ test damage สิ คือ ผมอยากจะรู้ความต่างของ2เวอร์ชันเนี้ย นี่ Solar Pearl Solar Pearl ใช่ไหม <laughs> อ่านไม่ออกน่าจะใช่แหละ แปลมาเมื่อกี้ กับ Lost Prayer อันนี้อ่านถูกป่าวะ ก็ผมอยากจะรู้ว่า 2 อันเนี้ยมันต่างกันยังไง มันได้อัตราคีเหมือนกัน แต่ Solar Pearl จะ น้อยกว่า ถ้าอัพเต็ม 90 ก็จะได้ประมาณ 27ประมาณ 27 แต่อันนี้ถ้าอัพ 90 จะได้ประมาณ 30 ไม่ 31 ก็ 32 นี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ทั้ง 2 อันผมอัพมาแค่ 80 นะ ส่วน The Visit ผมไม่ใช้นะ เพราะว่า ถ้าผมจะใช้อ่ะ The Visit ผมก็ต้องเปลี่ยนหมวกจากแรงคีเป็นอัตราคี ขอดูรายละเอียดก่อน นี่ อันนี้ของสมมติ 5 ดาวนะ ได้อัตราคี 75 แรงคี 147 ฟื้นฟูเท่านี้ได้โบนัสลม ไหนเอาโบลม100 เลขอย่างสวย 111 C1 นะครับ พรสวรรค์ก็อัพเต็ม 88 อันนี้เป็น stack รวมของ 4 ดาว อัตราคี 70 แรงคี 149 ฟื้นฟู 118 เท่าเดิม โบนัสลมเท่าเดิม ไหนว่าโบนัสลม อ๋อ โบนัสลม drop ลง เพราะว่า ชิ้นนี้มันให้โบนัสลม 8% สูงสุด 4 ชั้นก็ประมาณ 32 ก็โบนัสลมหายไป แรงคี drop พลังโจมตีก็น่าจะ drop ลงด้วยมั้ง อันดับแรก ขอโชว์ตัวเปล่าก่อน เอาจริงผมมีฟารุซันนะ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวให้ดูฟารุซันกัน ผมมีฟารุซัน แต่ว่า ยังปั้นมาไม่ครบ เอาอยู่ไหนอะทีนี้ยังไงเจอแล้ว ยังขาดพรสวรรค์นิดหน่อย แล้วก็ ขาดกลุ่มที่ 6 ก็เลยคลิปนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะ ในการ showcase น่าจะใช้แค่ เบนเน็ตกับ โมนา มา เรามาลอง test กันเลยดีกว่า อันนี้ test รอบแรกจะใส่เป็น Lost Prayer Artifact เซตเดิมนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูแต่ละชิ้นก่อน ดอกไม้ ขนนก นาฬิกา ถ้วย หมวกครับ ก็ยังอัพไม่ตันนะ เหลืออยู่แค่นี้กับนี้ เรามาลองดู damage ulti กัน 1,800บวกกับโบนัสน้ำอีกหน่อย โอ้ย damage skill 34,000ไม่แรงหรอกคันนี้ damage การโจมตีปกติ ที่อยู่ประมาณ 3,000 2 3โอเค รอบนี้จะใส่เป็น Solar Pearl Solar Pearl นะ artifact ก็เซตเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง stat ก็อย่างที่ตอนนั้น drop ลงมานิดนึง พลังโจมตีอะไรนู่นนี่นั่น ผมดาวก็ C1 ผมลืมบอกด้วยว่า C1 นะ ตั้งแต่แรกเลย พรสอนก็เหมือนเดิม จะอัพไปว่า90อยู่ มา ลุกขึ้นมา มันจะมีผลจากอาวุธอยู่นะ เมื่อเราโจมตีปกติ แล้วกด ulti damage จะเพิ่มขึ้น และการโจมตีปกติมันก็จะ แรงขึ้นด้วย โอเค แรงขึ้นด้วยเลย โอ้ย เฮ้ย 700 2 3 4 โบ 29,000ดูเบาจัง มี 3,000 อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวขอลองอีกรอบนึง 1 2 3 4 โบ 29,000 29,000 โอเค ออกมาก่อนออกมาก่อน จากการที่ดูผมรู้สึกว่า ใช้ Solar Pearl มันจะ damage เบาลงกว่า ก็แง่แล้วสิ ก็ stack มันก็ drop ลงมาจริงๆ
なんだか事件の匂いがする。
เทียบกันยากมากเลย โอเค รอบนี้มาลองแบบ <coughs> รอบนี้เรามาลองแบบทีมกันดีกว่า เฮโซก็เหมือนเดิมใช้เป็นอาวุธเป็น Lost Prayer นะ ฟารุซันทีแรกกะจะไม่ใช้แต่ก็ ลองไปอ่าน buff ดูแล้วคือแค่กด ulti ก็คือได้รับ buff เลย น้อยมาก โมนา ปั้นทุกอย่างยกเว้น artifact กลุ่มดาวไม่มีกลุ่มดาว C0 นะ artifact ไม่ได้ปั้นเลย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะ buff จากอะไรวะ <laughs> นั่นสิ buff จากอะไรวะ สมุดก็ใช้เป็นดากอน สมุดมังกร เบนเน็ตก็เน้น ulti มี C1 โนเบส โอเคฟาโวเนียสมาเริ่มมาเลยดีกว่า โบ <coughs> รอบแรกก็เอาเฮ้ย
せいよっと後悔しても遅いぞ。
ขอเก็บ skill ของ ฟารุซันก่อนแป๊บนึง โอเค
みんなは俺が守る。
運命には逆らいません。水中弦ヴィランパ周期。
โบ40,000โอ้ยเดี๋ยวเอาโอ้ยไม่ทันใช้ skill เลยอะ
全力攻撃だ。
これが運命です。お前にやろう。
ปั๊บ 80,000 ได้มั้ง ulti ดิ โบ 34,000เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกล่องนี้มาไงอ่ะ อาวุธ Solar Pearl artifact เซตเดิมดาว C1 ฟอนสัน8เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากอาวุธ ทีมเดิม มาเรามาลอง test กัน ตัวไหนวะเอาไงจะ เก็บเนี่ยโอเคมา บอกเลยตัวนี้ใหญ่สุด ตื่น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  ตีได้แล้วนี่หว่า
みんなは俺が守る。くらえ。
ลืมเบนเน็ต
運命には逆らいません。
ulti โมนา ulti
真理は循環する。
ปั๊บ ปึ๊บ ไอที ต่อยโอ้โหไม่ทัน โอ้ย 13,000มั้งถ้าดูไม่ผิดนะ ทุบพื้น
運命よ、ここにいでよ。運命よ、水面、お前。
ulti ulti
にやろう。受け取
罪を認めろ。
โบ๊ะ ไม่เห็นเมื่อกี้
行くよ。
6เขาน้อยกว่ากันปะวะ
みんながそばにいてくれるわ。
これが運命です。
อันตีโมนา
真理は
ครับ
霧を払って。
ต่อยไม่ขี้มั้งไม่เห็น ต่อย60,000ไม่เห็นอันตีอ่ะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นอันตีอ่ะเดี๋ยวขอไปลองอันตี กับตัวนี้หน่อยสิ
水中原画。
みんなは俺が守る。
ขอดูอีกรอบ
やっ。
เอา
運命よ、ここにいでよ。イランバキュキ。
罪を認めろ。
ไม่คิดแล้ว
言い逃れはさせない。
โอ้โห5,900เฮ้ยอันตีไม่คีป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ
みんなは俺が守る。
運命には逆らいません。
เลย ต่อนิดนึงอันติ
罪を認めろ。
โอ้โห1,400ใช่ไหม1,400 14,000น้อยจัง
運命よ、水面に映るのです。
くらえ。
今に見ておれ。後悔しても遅いぞ。
โอ้ช้าไปว่ะ
水中。
行くよ。冒険だ。ふん。
รอบที่แล้วไม่คี มาอันนี้รอบท้ายแล้วถ้าไม่คีก็ถือว่าเป็นอันจบ
全力攻撃だ。
これが運命です。
โอ้ อันติโมนา
お前にやろう。
ที1 2อันติ
霧を晴らせ。
อู้นี่ไง ถ้าคีก็ประมาณนั้นแหละ40,000ไม่หมื่นก็แสนน่าจะประมาณ40,000ได้นะ ก็เป็นอันสรุปได้ว่าSolar Pearl ดีกว่า <laughs> ก็ในหลายๆปัจจัยนะ คือมันเป็น5ดาว ค่า stat พื้นฐานมันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ไม่ใช่ stat พื้นฐานนี่ stat หลัก ก็ดีกว่าอยู่แล้ว และ stat รองอันนี้มันจะเพิ่ม คือพูดง่ายคือ ถ้ายืนสนาม 16 วิจะได้แน่ๆ 32% คือโบนัสท่าจะได้แน่ๆ 32% ส่วน Solar Pearl ก็คือ อัตราคีกำลังโจมตีมันก็จะ drop แต่ความต่างมันก็ มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ มันก็แล้วแต่คนใช้นะ ถ้าเอาใช้งานจริงก็น่าจะเอาเป็นอันนั้นแหละเพราะมันจะแรงกว่า เมื่อกี้มือดันไปโดนไมค์ แต่ถ้าใครมีแนะนำก็แนะนำได้นะครับ ผมไม่รู้ มีชิ้นไหนดีกว่านี้นะ อันนี้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในคลังของผมนะตอนนี้ ใครมีแนะนำก็แนะนำได้นะครับ 5 ดาว สื่อเวท 5 ดาวที่เหมาะกับพีโซ ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิป อาวุธชิ้นไหนเหมาะกับเพโซมากที่สุด ใน ID ผม ก็ สรุปคือ Lost Prayer ดีสุด <laughs> ในหลายๆอย่างนะ ใครมีแนะนำก็อันนี้พูดไปแล้ว ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไม่รู้จะพูดอะไรละเดี๋ยวจะพูดวนไปวนมาอย่างนี้แหละ ก็ ใครดูถึงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ